ผมเคยตั้งกลุ่มสนทนาธรรมใน Facebook มานาน จนรู้สึกว่าคนที่เรียนอภิธรรมและเรียนรู้ธรรมะชั้นสูงมาก็มักจะคำนึงถึงแต่สัมมาทิฏฐิที่หมดอาสวะแล้ว คำนึงถึงแต่สัมมาทิฏฐิที่หมดอาสวะแล้ว สัมมาทิฏฐิตัวปลาย มาใช้อ้าง เอาสัมมาทิฏฐิที่หมดอาสวะแล้วมาใช้อ้างไปหมดเช่น ต้องเห็นด้วยความเป็นอนัตตาเท่านั้น อนัตตามันตัวปลายตัวจบ เห็นด้วยความเป็นอนัตตาเท่านั้นเห็นมันอนิจจังทุกครั้งไม่เห็น ไม่เริ่มต้นในมิจฉาทิฏฐิสูตรเห็นด้วยความเป็นอนิจจัง สักกายทิฏฐิสูตรเห็นด้วยความเป็นทุกข์ อัตตานุทิฏฐิจึงเห็นด้วยความเป็นอนัตตา จะแจ้งชัดด้วยความเป็นอนัตตาเพราะรู้จักอัตตาไล่มาแล้วตั้งแต่มิจฉาทิฏฐิ เห็นตัวตนรู้จัก สภาพแล้วแม้แต่ยังรับทำอะไรกับมันไม่ได้ มันไม่เที่ยงยังจับหาเหตุมันไม่ได้เลยซ้ำแต่เห็นว่ามันไม่เที่ยง เห็นตัวตนมันเริ่มตัวตน เริ่มเห็นจิตปรมัตถ์ จิตเจตสิกพ้นมิจฉาทิฏฐิเห็นความไม่เที่ยงของมัน เริ่มต้นไม่เที่ยง จนกระทั่งเห็นว่ามันเป็นทุกข์มันมีเหตุแห่งทุกข์เห็นสักกายทิฏฐิ ในพระไตรปิฎกเล่ม18ข้อ254 255 256มิจฉาทิฏฐิสูตร254สักกายทิฏฐิ255อัตตานุทิฏฐิ256เห็นอัตตาเห็นสักกายะมันจริงๆมีญาณอย่างรู้โดยผัสสะ ถ้าตรัสไว้ชัดทั้งหมดเลย นี่ขึ้นเอามานี่สรุปมาเนี่ย สรุปมาเนื้อความในชัดเจน นะบุคคลเห็นอายตนะ12รู้เห็นวิญญาณ6รู้เห็นสัมผัส6รู้เห็นเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะสัมผัสทั้ง6เป็นปัจจัย รู้โดยความเป็นของไม่เที่ยงนี่คือ ข้อต้น254เห็นเป็นอนิจจาเห็นเป็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยง เห็นสภาวะนั้นมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนไปไม่คงที่ แม้เราเห็นตอนแรก สภาวะของจิตของเราอารมณ์ของเรากิเลสของเราอาจจะพอรู้ แล้วกิเลสของเรามันไม่คงที่มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นยังไม่มีความสามารถทำให้มันลดลายลดนายจางคลายอะไรเลย มันก็เห็นความไม่เที่ยงแล้ว แต่ไม่เที่ยงประเภทปุถุปุถุแปลว่าอ้วนแปลว่าหนาแปลว่าใหญ่แปลว่าโตโหมันปุถุเอาปุถุเอา แต่ที่มันจะมา วิราคะลดละนายคลายมามันไม่ใช่ มันเป็นคนที่เห็นมันไม่เห็นชัดเหมือนกันนะเห็นชัดความเป็นปุถุชนของเรา อันนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ก็เห็นทั้งอายตนะครบ12มีวิญญาณ6มีสัมผัส6เวทนาเกิดขึ้นเพราะสัมผัสเป็นปัจจัยนี่แหละ แล้วก็เห็นความเป็นทุกข์ เห็นความเป็นทุกข์ก็ต้องเห็นตัวจิตวิญญาณที่เป็นทุกข์นั่นก็เป็นสักกายะแล้ว เป็นตัวตนแล้ว ยิ่งอ่านตัวนั้นเข้าไปหาเหตุมันเหตุแห่งทุกข์จับตัวตนเป็น โยนิโสลงไปถึงที่เกิดลงให้ถ่องแท้ลงไปถึงตัวเหตุสมุทัยอริยสัจเหตุแห่งทุกข์ ได้ คนนี้แหละสามารถกำจัดตัวนี้ เพราะว่าโดยจริงเมื่อเห็นตัวมันแล้วก็กำจัดสี แต่ไม่เห็นตัวกำจัดดะไปเลยกำจัดอะไรก็ไม่รู้งมงมคลำคลำเวียงเวียง สุ่มสี่สุ่มห้าไป เลอะเลอะเทอะเทอะ ไอ้อย่างนั้นแหละมันไม่พระพุทธเจ้าไม่รับรองว่าจะเป็นผู้ที่บรรลุอริยะอย่างแท้จริง นะเพราะในสูตรที่สองสักกายทิฏฐินี่คือพ้นสักกายทิฏฐิตามสังโยชน์ แล้วจนชัดเจนพ้นวิจิกิจฉาแล้วปฏิบัติศีลพรตตามที่ได้ศึกษามา ประหารห้าคืออย่างไรกำจัดกิเลสคืออย่างไรอย่างไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นวิธีปฏิบัติอย่างไรวิคัมปนประหารทำอย่างไรตทังคประหารเป็นทำอย่างไร จนสมุจเฉทประหารได้อย่างไรทำได้บ้างแล้วทำปฏิปสัทธิ ทวนเข้าไปอีกทำอย่างไรจนจบเป็นนิสรณประหารได้อย่างไร ก็ต้องเข้าใจว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ทำถูกก็จะรู้ว่ามันมี มันลดละตามเห็นความไม่เที่ยงอนิจจานุปัสสีตามเห็นสภาวะธรรมของเราจิตเจตสิกของเรา ตามเห็นความจางคลายวิราคานุปัสสีตามเห็นความดับนิโรธานุปัสสี ตามเห็น การทวนธรรมปฏินิสขานุปัสสีทวนธรรมจนเสร็จสมบูรณ์เลยอย่างนี้เป็นต้น นะ